โอเค สวัสดีค่ะเกด
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันเนาะในเรื่องของ TOEFL ITP พี่อยากให้เกดแนะนำตัวนิดนึงน้องๆจะได้รู้จักลูก
เกดชื่อเบญญาอยู่ BSE นะคะปอเอกปี5น่าจะกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศอือหือกำลังเตรียมตัวค่ะ
เด็กๆบางคนเนี่ยเลือกไปประเทศที่เขาอาจจะไม่ได้ fix ว่าจะต้องยื่นคะแนนภาษาอังกฤษถูกไหมตอนขอวีซ่าหรือว่าทำสมัครทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม ใช่ อือหือ
บางทุนหรือว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็จะมี requirement ขาเข้าหรือ process ในการขอทุนหรือขอวีซ่าถูกไหมว่าต้องยื่นคะแนนภาษาอังกฤษเท่านี้เท่านี้ถูกไหมคะ
อือหือ
อันนี้เนี่ยเกดพอจะแชร์ได้ไหมว่า เหตุผลที่เกดเลือกที่จะสอบ ITP เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร
อือหือ ก็คือมหาลัยที่เกดไปอะค่ะไม่ได้ require คะแนนภาษาอังกฤษในการออกเอกสารที่จะไปสมัครวีซ่าแต่ว่าเกดอะอยากสมัครทุนเพิ่มก็คือทุน
อืม อืม
Fulbright อะฮะก็เลยเลือกสอบ TOEFL ITP ซึ่งทุน Fulbright อะค่ะมันจะสอบได้แค่
อืม
TOEFL ทั้ง ITP แล้วก็ IBT แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ CUTEP อะฮะแต่ก่อนหน้านี้เกดอะเตรียมตัว IELTS มาตลอดเพราะว่าแค่จะยื่น ขอทุนไปต่างประเทศของวิสเทคเกดก็เลยสอบ
อืม
IELTS มาตลอดแต่ว่าพอมันมีทุน Fulbright เข้ามาที่เราอยากจะสมัครเพื่อขอทุนเพิ่มเติมในการอยู่ในต่างประเทศให้ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นสอบ TOEFL ITP แทนค่ะ อือหือ
อืม โอเคแล้วของทุน Fulbright เนี่ยเผื่อมีรุ่นน้องอยากจะไปสมัครทุนนี้ด้วยเนาะนอกจาก ITP แล้วเขารับ การผลสอบประเภทอื่นอีกไหมณวันนี้นะที่คุยกันนะปีนี้อ่ะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลง
ณปีนี้ก็คือทุน Fulbright รับ TOEFL ทั้งสองประเภทเลยอ่ะฮะ ITP แล้วก็ IBT แล้วก็ GUTEP ส่วน IELTS เขาไม่รับค่ะอือฮึ
อืม อืมโอเค
ก็คือในใบสมัครเขียนไว้ชัดเจนว่าได้สามอันนี้อือฮึ
อ่าฮะโอเคแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนการฝึก จากการเตรียมตัวสอบ IELTS แล้วมาเตรียมตัวสอบ ITP ต่างกันขนาดไหนยังไงบ้างลูก
ต่างกันมากเลยค่ะก็คือไอ ก่อนหน้านี้เกดก็สอบ IELTS มาแล้ว3ครั้งก็คือเตรียมสอบ IELTS มาตลอด ก็คือ IELTS อ่ะมันก็จะมีแบ่งเป็น4 part แต่ TOEFL ITP อะค่ะมันจะไม่มี speaking แต่ว่าถามว่าการฟังการ grammar ก็คือ refer ไปถึงการเขียนเนาะแล้วก็ reading อะเกดว่า มีความคือเขาก็จะ มีเกณฑ์ที่จะวัดนั่นแหละซึ่งเกดก็รู้สึกว่ามันก็ แตกต่างกันแต่ว่ามันไม่ได้มีอันไหนที่ยากง่ายกว่ากันขนาดนั้นนะคะอือหือ
อืม อืมก็คืออาจจะ ข้อสอบคนละแบบยากคนละแบบไหม
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนชุดคำศัพท์ที่เราจะเจอใน reading อะค่ะคือถ้าเราทำโจทย์เยอะๆอะเราก็จะรู้เลยว่าชุดคำศัพท์ reading ของ IELTS กับของ TOEFL อะ
อืม
มันจะมีแบบ pattern การออกที่ไม่เหมือนกันอือหือ
อืมอืม
คือ IELTS อ่ะมันจะแบ่งชัดเจนเนาะหนึ่งสองสามซึ่งpassage ที่หนึ่งอ่ะมันจะค่อนข้างง่ายซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องแบบทั่วไปส่วนสองสามมันก็จะ complicate ขึ้นเป็นแบบการ discuss แต่ว่า
อืม
ของลักษณะของ TOEFL อ่ะ ITP อะค่ะ reading ของมันอ่ะมันจะเป็นเชิงแบบ ทุกอันอ่ะจะเป็นเชิง information หมดเลยแต่ว่าอยู่ที่เป็น information ในด้านไหน
อืม
อะฮะก็คือเหมือนเขาเอาเรื่องนึงมาให้เอาอ่านอย่างเช่นอ่ะ มีห้า passage ซึ่งแต่ละ passage นั้นอ่ะมันก็ไม่ได้จะเรียงความยากง่ายด้วยก็คือมันก็จะเป็นเรื่องให้เราอ่านมาก็อย่างเช่นอ่านเรื่อง geo อ่านเรื่อง history อ่านเรื่องแบบ politics อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม ก็คือขึ้นอยู่กับ
อ่ะฮะ
topic
ขึ้นอยู่กับ topic อือหือ
อืม
ใช่แต่เขาก็พยายามจะคละคละกันมาในห้าเรื่องก็คือเขาก็น่าจะ
อืม
test คำศัพท์เราทุกหมวดอือหือ
อืม อืมคือพี่อะคิดว่าตัว question ของ ITP อะ ประเภทคำถามเขาใน reading อะค่อนข้างที่จะเซตมาตายตัวใช่ไหมถ้าไม่ถามคำศัพท์ก็ถาม
ใช่
meaning อันนั้นหรือถามว่าmain idea อะไรถูกไหมคะหรือว่า detail ที่อยู่ใน passage แต่ของ IELTS เนี่ย คำถามเขาไม่ตายตัวเพราะเขามีคำถามหลายหมวดหลายแบบ
ใช่
เออขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอแบบไหน ถูกไหมแล้วก็ passage ของ IELTS เขาจะเรียงลำดับความ ยากง่ายในการทำความเข้าใจขึ้นเรื่อยๆแต่ของ TOEFL ก็คือจะอยู่ที่ topic ว่าเราจะไปเจอ topic ที่เราถนัดหรือไม่ถนัด
ใช่ค่ะ
อืม
อือฮึ
โอเค
ซึ่งถ้าเวลาในการทำอะกดดันทั้งคู่เพราะว่าเอาของ IELTS เนาะก็จะมีสาม passage ที่ค่อนข้างยาวทั้งสามอันเลยอะฮะแล้วก็เวลาก็ประมาณ50นาทีเหมือนกัน
หกสิบอืม
60นาทีใช่ของ TOEFL ITP อะค่ะมันจะมีห้าเรื่อง50ข้อ55นาทีอะฮะ
อืม
ใช่ซึ่งก็ต้องอ่านซึ่งreading เนื้อค่ะก็จะยาวประมาณ25-30บรรทัดอือหือ
อืม
ใช่ค่ะก็คือค่อนข้างยาวประมาณนึงอยู่แต่ว่าคำถามอ่ะมันจะไม่ได้ยากอือหือคำถามมันจะคำถามง่ายๆแต่ว่าแค่ตอนอ่านนั่นแหละว่าแบบเราเข้าใจหรือเปล่าอือหือ
อืม อืม แล้วทีนี้การเตรียมตัวสอบของเกดเป็นยังไงบ้างลูกเกดทำอะไรยังไงในการเตรียมสอบ ITP บ้างเพราะว่าอย่างตอน IELTS เนี่ยอันเนี้ยเกดแบบ self study เองฝึกเองแล้วก็มา
อือหือ
follow up กับพี่หรือว่ามาเก็บ speaking ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ช่วงแรก เกดก็ฝึกเองก็คือเหมือนทำข้อสอบแล้วก็จับเวลาแต่คราวเนี้ยคะแนนมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนไปทำข้อสอบจริงอ่ะมันจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วคราวเนี้ยมันจะทำให้เราทำไม่ทันอ่ะฮะ
อืม
เราก็เลยแบบเหมือนแบบว่าโอเค basic อะเราพอได้แต่ว่าเราต้องไปฝึกเก็บ detail ให้มากขึ้นก็เลยแบบต้องก็เลยตัดสินใจลงเรียนค่ะอือฮึ
อืม อืมอันนี้หนูลงเรียนกับศูนย์สอบที่หนูสมัครไหมหรือว่าเป็นโรงเรียนข้างนอก
ใช่ ใช่ โรงเรียนกับศูนย์สอบที่เราสมัครเลยก็คือเป็นชั่วโมงค่ะก็คือลงไป6 ชั่วโมงเป็นแบบคอร์สเรียนแบบ private course เหมือนกันอือหือ
one on one
ใช่ one on one ค่ะ
โอเค ราคาเขาคิดราคาชั่วโมงเป็นแพ็กเกจหรือว่าคิดรายชั่วโมงเลย
ถ้าเราจะสมัครเป็นรายชั่วโมงเลยอะเกดไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณชั่วโมงละ1,800ถ้าเกิดเกดจำไม่ผิดแต่ว่าถ้าเป็นคอร์ส6
อืม อืม
ชั่วโมงอะค่ะก็คือจะเหมาไปเลย10,000พร้อมสอบหนึ่งครั้ง
อ๋อโอเคก็คือ6 ชั่วโมงพร้อมกันสอบหนึ่งทีก็คือ10,000เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอเค อ่าฮะโอเคแล้วทำไมหนูถึงเลือกแค่6 ชั่วโมงหนูรู้สึกว่า คือดีเทลในการเลือกจำนวนชั่วโมงที่เรียนคือหนูเลือกยังไง
เพราะว่า คือเรามีการโทรปรึกษากับเขาก่อนก็คือเขาอาจจะขอคะแนนคือตอนนั้นเราก็มีการไปสอบมาแล้วเนาะสองครั้งอือหือเขาก็จะดูแล้วประเมินเราว่า
อืม
ตอนแรกจริงๆเราจะเรียนอีกคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สแบบ ไม่ได้เป็น private อะฮะแต่เขาบอกว่าเขาไม่แนะนำเพราะว่าคะแนนเราอะมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ว่ามันแค่ไม่ถึง
อืม ตอนนั้นเกรดคะแนนเท่าไหร่ลูก
ตอนนั้นเกรดคะแนนประมาณ520ค่ะ 520 530อือหือ
อ่า อืม
ใช่แต่ว่าถ้า criteria ของ VTech อะ ITP มันต้อง550อือหือ
อืม
ซึ่งคอร์สที่เกดจะลงในตอนแรกอะค่ะที่เรียน6ชั่วโมงเหมือนกันแต่เรียนทั้งวันน่ะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะ up คะแนนมาถึง500ต้นๆซึ่งเขาบอกว่าเกรดอะถึงอยู่แล้วอือหือเพราะฉะนั้นถ้ายังต้องการมากกว่านั้นน่ะเขาแนะนำเป็น
อืม
private อือหือ
อืม อืม
ใช่ค่ะ เราก็เลยตัดสินใจลงเรียน private ซึ่งเราก็บอกปัญหาของเราไปเลยคือเราจะมีการแบบคุยกับทางสถาบันก่อนเลยก่อนที่จะเรียนว่าเราอ่ะต้องการโฟกัสตรงนี้แล้วเขาก็จะให้ชีตเรียนเรามาก่อน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็คือด้วยความที่เวลามันก็น้อยเนาะ6
อืม
ชั่วโมงคือเราก็ไม่อยากจะเสียเวลากับการที่เราต้องมานั่งอธิบายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะ based on พื้นฐานเราเป็นหลักเลยค่ะก็คือเขาจะไปคิดมาแล้วว่าเราควรจะเรียนประมาณไหน อะฮะ
แปลว่าเขารู้คะแนนหนู
เขารู้คะแนน
เขา รู้ความต้องการของหนู
ใช่ค่ะ
อ่าฮะมาก่อนที่เราจะมาเริ่ม6 ชั่วโมงทีนี้
ใช่ค่ะ
ตอนที่หนูคุยคือหนูก็คุยกับตัวแทนเขายังไม่ได้เจออาจารย์ตอนแรกถูกไหม
ยังไม่ได้เจอ
อ่าฮะโอเคแล้วหนูต้องไปเรียน onsite หรือว่ามันเปิดออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ค่ะอือหือมีแต่ว่าจะไปเรียน onsite ก็ได้
อืม
อือหือ ใช่แต่ว่า onsite อะตารางมันค่อนข้างเต็มอยู่เพราะว่าคือเหมือนอาจารย์เขาก็มีตารางค่อนข้างแน่นอาจารย์ที่เกดเรียนนะคะหรือแล้วเขาก็สอนที่มหาลัยด้วยอือหือ
อืม อ่า อือหือ
ใช่ก็คือ เกดก็จะมันก็จะเป็นเวลาช่วงเย็นหรือช่วงค่ำๆไปเลยซึ่งเราก็สะดวกออนไลน์มากกว่าอยู่แล้วอือหือเพราะเราก็อยู่ด้วยอือหือ
อืม อืม
ค่ะ
โอเคงั้นเกดเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าการเรียนของเขาเนี่ยสมมติบางคนเนาะที่อาจจะแบบติดอยู่ที่523 530เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ถึง550สักที ก็คือการเรียนของเขา6 ชั่วโมงที่เป็น intensive lesson ตรงเนี้ยเขาแบบ ใช้เวลาหนึ่งวันเลยไหมกับ6 ชั่วโมงนี้หรือว่าเขา split เป็นสองคาบสองคลาสยังไง
มันแล้วแต่เราจะเลือกค่ะใช่ซึ่งตอนนั้นน่ะเกดอะตัดสินใจเลือกแบ่งเพราะว่าเกดอยากเรียนแล้วมาทบทวนแล้วก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกดเรียนครั้งละประมาณชั่วโมงครึ่งอือหือประมาณสี่ครั้งใช่ค่ะ
อืม อ่า อ่าฮะ อืมอ๋อคือเราดีไซน์ได้เองถูกไหม
อืม เราดีไซน์ได้เองค่ะใช่
อ๋อโอเค
อือหือก็คือเอาจริงๆก็คือคล้ายๆเรียนกับพี่ทูเลย
อืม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 
<laughs> อ่าฮะก็คือเราดีไซน์ได้
คือเลือกว่าหกชั่วโมงอยากใช้ตอนไหน
ใช่ค่ะอือหือเกดก็พยายามจัดให้มันอยู่ภายในหนึ่งสัปดาห์อ่ะฮะไอ้สี่ครั้งเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็จะมีวันเว้นเพื่อให้ตัวเองกลับมาทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดอือหือแล้วมันจะไปเร็วตรงที่เราอ่ะพอทำเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ไปคุยกับอาจารย์เขาได้เลยอือหือ
อืม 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 อืม
ซึ่งแบบฝึกหัดที่เขาให้มาค่ะส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือของ ETS ค่ะ
ETS อ่ะฮะอืม
ใช่ค่ะอ่าฮะก็เป็น TOEFL ITP ของ ETS เลยอ่าฮะซึ่งเขาบอกว่าข้อสอบอันเนี้ยตรงที่สุด
อืม อืม
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคแล้วพอหลังจากที่เราเรียนเรารู้สึกว่ามั่นใจแล้ว
อือหือ
มั่นใจขึ้นเราทำข้อสอบด้วยตัวเองได้ดีขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเกดก็เรียน
ไหนในการจองสอบ อ่า
เรียนแค่ part grammar part เดียวก็คือ part ที่เป็นstructure and written expression อือหือ
ก็คือตัวที่เป็น grammar error กับ sentence structure
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคก็คือโฟกัสที่ grammar อย่างเดียวเพราะเราก็ เพราะว่าตอนนั้นหนูรู้สึกว่าคะแนนฝั่งที่เป็น writing ของหนูเนี่ยมัน ไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะมันแกว่งมากคือมันแบบมันไม่เหมือนอันอื่นที่เราอ่ะจะทำได้คะแนนเท่าเนี้ยในการสอบแบบสามครั้งที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะค่อนข้างแกว่งมากเลยแล้วเกดมีปัญหาคือเกดทำไม่ทันด้วยในห้องสอบก็คือมันสี่สิบข้อมันให้เวลาแค่25
อืมอืม อืม อืม
นาที
อืม
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอือหือซึ่งตอนไปเรียนนะคะเราก็บอกเขาเลยว่าถ้าเป็นโจทย์ประมาณอย่างเงี้ยใน
อืม
part ที่เป็น structure อะค่ะเราจะทำไม่ค่อยได้ อือหือ
อืม
คือด้วยความที่เราทำโจทย์มาก่อนหน้านี้ก็จะเยอะแล้วเราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจแล้วเราก็จะให้เขาอะค่ะแก้ในตรงนั้นว่าถ้าเป็น
อืม
structure แบบเนี้ยค่ะวิธีการดูคืออะไรหรือสิ่งที่ถูกต้องอะมันคืออะไรอะไรเงี้ยมากกว่าที่เราจะเอาความคุ้นเคยไปตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมโอเค
ใช่ค่ะก็คือเราอะส่วนใหญ่อะอันเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วไม่เข้าใจตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าฮะแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะไปถามเขาดีกว่าอือหือ
อืม ซึ่งถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนหรือว่าอยากจะแบบเรียนระยะยาวที่มากกว่า6 ชั่วโมงหรือว่าปูพื้นฐานก็น่าจะไปลงคอร์สที่เป็นคอร์สระยะยาวกว่านี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคหลายเมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกว่าเราสอบกับศูนย์ไหนหรือว่าเรียนกับ
อือหือ
สถาบันชื่ออะไรอ่ะเกดบอกสถาบันชื่อสถาบันกับชื่อศูนย์สอบหน่อยลูก
ค่ะก็คือ Paradigm Education ค่ะอยู่ตรงBTS ชิดลมอือหือ
อือหือโอเคหนูก็คือเดินทางไปสอบที่ศูนย์นั้นเลยถูกไหมตอนไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้อืม
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าก็คืออ๋อมันจะมีสอบทั้งแบบ paper based แล้วก็ computer based แล้วมันมีอีกอันนึงที่เกดก็เพิ่งเห็นเขาก็โปรโมทอยู่ก็คือมีแบบ
เออ
self ด้วยก็คือสอบที่ไหนก็ได้แต่เนี้ยเกดยัง
บ้าน
ใช่เกดยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการตั้งกล้องหรือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ set up ยังไงบ้างที่จะว่าเราไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขา อย่างของ IELTS เนี่ยก็จะเริ่มมี IELTS ออนไลน์แล้วที่สามารถสอบได้เองที่บ้านซึ่งมันจะต้องทำข้อสอบผ่านซอฟต์แวร์ซึ่งตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะเข้าไป
อือหือ
control คอมพิวเตอร์เอ่ยกล้องเอ่ย
อืม
surrounding เอ่ยไมโครคืออะไรทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า น่าจะเอามาใช้ในข้อสอบประเภทอื่นด้วยเหมือนกันก็ไม่แปลกที่ TOEFL จะมาทำเหมือนกันเนาะ
อือหือค่ะ
ทีนี้ ในการสอบแบบออนไลน์ at home เนาะหรือว่า
อือหือ
IELTS ออนไลน์หรือ TOEFL เนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยต้องรอ Bistech ยืนยันอีกทีนึงว่าเขารับเหมือนกับ paper base หรือ computer base ที่ไปสอบกับศูนย์ไหมพี่อะ
อืม
ส่ง inquiry ไปถามแล้วแหละเดี๋ยวรอเขาตอบเพื่อ confirm อีกทีทีนี้ การสอบมีทั้งแบบ paper กับคอมพิวเตอร์ถูกไหมเกรดเลือกสอบประเภทไหนและเพราะอะไรลูก
เลือกสอบ paper ค่ะ เพราะว่าคะแนนคือ computer based อะถ้าสอบอะจะรู้คะแนนเลย แต่ว่า
อืม
paper ก็คือถ้าสอบอะจะรู้คะแนนภายในวันหรือ2วันข้างหน้าอะไรเงี้ยไม่เกิน 3วัน
อืม อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น ซึ่งปกติอะค่ะวันเดียวมันก็ได้แล้วอือหือแล้วราคามันก็ค่อนข้างต่างกันประมาณ
อ๋อราคาต่างกัน
ราคาต่างกันใช่ค่ะราคามันต่างกันอือหือถ้าเป็น paper base อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ1,500ถึง1,600คือถ้าสอบครั้งแรกอ่ะจะ1,600แต่หลังจากนั้นน่ะมันจะ1,500อือหือ
อ๋อมีลดราคาอ่ะเออ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นสอบ
เออ
paper base น่าจะประมาณ2,000กว่าบาท เอ้ย computer base อือหือ
อ่าฮะอ่าฮะโอเคก็คือราคาไม่เท่ากันจะไม่เหมือน IELTS ที่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนราคาเท่ากันหมด
นี่ค่ะ ราคาไม่เท่ากันใช่ ใช่ก็เลยสอบ paper base ค่ะอือหือ
อือหืออือหือโอเคก็คือ save เงินแหละเนาะแล้วก็แบบเรารอผลได้เราไม่ได้รีบถูกไหม
อืมใช่ อือหือ
อ่าทีนี้ในเรื่องของ ผลสอบตอนที่หนูพูด บอกว่าอย่าง Vistec อย่างเงี้ยเขา require 550ถูกไหม
อือหือ
ถ้าเด็กที่จะไปสอบทุน Fulbright เขาต้องได้ minimum เท่าไหร่หรือเท่า Vistec เลย
525ค่ะ
อ๋อ525แปลว่าตอนที่หนูไปสอบก่อนอันนี้ก็คือผ่าน Fulbright แล้วแต่ว่ายังไม่ผ่าน Vistec อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอือหือ
อืมโอเค ได้คำถามสุดท้ายเนาะในเรื่องของแบบ การเตรียมตัวหรือทิปส์ต่างๆที่คนมักจะแบบชอบไป Google ใครก็แล้วแต่ที่เตรียมสอบอยากจะไปแบบทิปส์การทำ TOEFL ITP หรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเกดเนี่ยเกดรู้สึกว่าอยากจะมีคำแนะนำอะไรที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องบ้างที่กำลังเตรียมสอบเหมือนกัน
อือหือคือตอนแรกอ่ะก็เกดก็เตรียม IELTS มาตลอดเนาะจนมาถึงแบบประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แบบว่าเอออาจารย์ให้ดูทุนนี้แล้วก็อ้าวมันไม่ได้ รับ IELTS นี่อะฮะแต่เราตั้งใจจะมาสอบตอนนั้นมันเดือนกรกฎาคือเราตั้งใจจะสอบกรกฎาอยู่แล้วแล้วตอนนั้นมันต้นเดือนกรกฎาแต่เรายังไม่ได้สมัครสอบ
เออ อืม
IELTS นะก็กลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนมาสอบ TOEFL ITP ซึ่งตอนนั้นอะเวลามันก็เหลือแค่ประมาณอาทิตย์เดียว ในการสอบรอบแรกของเกดเลยนะครั้งแรกที่เกดไม่รู้ว่าคะแนนอะ
อืมเออเออจำได้อยู่เออ
มันมีกี่ part มันมีอะไรบ้างไม่เคยรู้ลักษณะข้อสอบมาก่อนเลยแต่เกดมีเวลาแค่ประมาณ1 สัปดาห์ถึง10 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะแต่ว่าในแลบเกดอะก็มีคนที่กำลังสอบ ITP อยู่เหมือนกันอะตอนแรกเกดก็ถามน้องเขาก่อนเลยว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยืมหนังสือน้องมาดูอ่ะฮะก็คือในรอบแรกเลยอะก็คือ
อืม
ฝึกแบบคนปกติทั่วไปเลยก็คือทำโจทย์และจับเวลาอือหือแต่มันก็เราก็จะรู้ตัวเองว่า
อืม
มันเราไม่ได้เข้าใจในทุกข้อที่เราทำผิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราผิดเพราะอะไรอะฮะแต่ตอนเนี้ยโอเคเรารู้ภาพรวมของข้อสอบแล้วอือหือ
อืมอืม
ใช่และโอเคเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งภาษามากแต่ว่าเราก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้างอือหือใช่ค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็อาศัยการฝึกนั่นแหละแต่ก็ควบคู่ไปกับการดู grammar ที่เป็น หนังสือ grammar เพิ่มขึ้นด้วยอือหือ ซึ่ง มันก็ทำให้เราอะ เข้าใจในบางรูปแบบมากขึ้นอือหือแต่มันเยอะคือเราต้องการแบบ scope ที่มันแคบลงอะฮะเราก็เลยสุดท้ายเราก็เลยไปตัดสินใจลองเรียนดูอะฮะว่าเขาจะช่วยเราตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเห็นผลแล้วเราก็รู้ว่าเออมันก็ช่วย improve เราขึ้นมาตรงนี้ได้อือหือแต่ว่าถ้าใครที่พื้นฐานดีเราก็ใช้ภาษาอังกฤษแบบ
อืม
เป๊ะอยู่แล้วอ่ะเกดว่าอันเนี้ยเกดว่าเขาแค่ทำโจทย์อ่ะเขาน่าจะแค่ศึกษาโจทย์ว่ามันจะออกประมาณเนี้ยเกดคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนอือหือแต่ด้วยความที่เกดเวลาน้อยแล้วเกดต้องการแบบตอนนี้เกดต้องการแบบคะแนนภายในเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยเกดก็แบบค่อนข้างกระหน่ำสอบอยู่ก็คือแบบอ่ะสอบอาทิตย์นี้ยังไม่ได้อีกอาทิตย์หนึ่งไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะฮะซึ่ง
อืม อืม สอบกี่ทีทั้งหมด
สี่ทีค่ะ
อ๋อโอเคแล้วตอนที่หนูไปโรงเรียน6 ชั่วโมงอะระยะเวลาในการเรียนกับอาจารย์หกชั่วโมงกับละก่อนไปสอบรอบสุดท้ายอะอันนั้นอะเขาให้
อือหือ อืม
condition ไหมว่าต้องสอบภายในกี่เดือนหลังจากนี้อะไรเงี้ย
เกดไม่ได้คุยเรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้นนะเกดอะค่อนข้างจะรีบอยู่แล้วก็คือเกดก็บอกเลยว่าเกดอะขอ6
อืม
ชั่วโมงเนี้ยภายใน1 สัปดาห์แล้วเกดอาจจะไปสอบเลยอือหือ
อ่าโอ
แต่เกดอะไม่ได้คุยว่าแบบว่าจะยืดไปถึงได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
อืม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 ก็คือเขาจะให้หนูระบุวันสอบเลยปะว่าเราจะสอบเมื่อไหร่
ไม่ค่ะไม่ก็คือเราเรียนเสร็จ6 ชั่วโมงแล้วเราจะทบทวนอะไรของเราไปก็ได้แล้วก็จะสอบเมื่อไหร่ก็บอกเขาอืมแต่ของเกณฑ์มันก็เว้นมาแค่ประมาณ 3-4 วันหลังเรียนเสร็จ
อ๋อ มี อ่าฮะเหมือนเขาก็จะมีแบบ record อยู่ว่าเด็กคนนี้ยังมีเหมือนแบบมีเป็น voucher สอบฟรีหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเคหลักๆแล้ว
ยังไม่ต้องลงตั้งแต่เราสมัครยังไม่ต้องอือฮึ
อ่าโอเคก็ยังไม่ต้องเลือกวันเรารู้สึกยังไงกับแบบสถาบันนี้บ้างการสอนของคุณครูหรือว่าแบบในการไปสอบสถานที่อะไรอย่างเงี้ยลองอืมให้
อ่ะขอแยกเป็นสองส่วนแล้วกันก็คืออ่ะเรื่องของสถาบันกับคุณครูคือเหมือนคุณครูอะเขาก็เหมือนแค่มารับจ้างสอนที่สถาบันนี้เนาะอ่ะฮะคือสถาบันเนี้ยตอนแรกเราก็จะได้คุยกับคนให้คำแนะนำก่อนซึ่งเขาก็แนะนำดีแต่อันเนี้ยเกดก็เข้าใจในมุมมองของสถาบันนั่นแหละว่าเออเขาก็ต้องการให้เด็กมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
นะคะใช่เขาก็พยายามจะขายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่หนึ่งคือเราต้องรู้ตัวเองว่าเราจำเป็นขนาดนั้นไหมอ่ะฮะ
อืม อืมอืม
ใช่อ่ะฮะส่วนถ้าเรื่องครูอะค่ะเกดรู้สึกว่าครูเขาค่อนข้างเต็มที่ประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าอันหนึ่งเรามีเวลาแค่6 ชั่วโมงแต่ว่า
อืม
เขาก็พยายามจะส่งถ้าบอกว่าเราอยากได้อันนี้เพิ่มเราอยากได้ชุดคำศัพท์เพิ่มหรือเราอันเนี้ยมาทบทวนเองอะค่ะ
อืม
ก็คือเขาก็จะให้มาหมดเลยอือหือ ใช่รวมถึงหนังสือด้วยที่เราบอกว่าเรายังไม่มีเล่มนี้อ่ะฮะ
อืม อืม
เราขอเหมือนขอ resource เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือหือเขาก็จะส่งมาให้ทางเมลติดต่อกับครูได้โดยตรงเลย
อืม อ่าโอเคก็คือหลังจากที่เราจ่ายเงินซื้อชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็ติดต่อกับคุณครูขอ
อืม
resource ได้เพราะฉะนั้นก็ตรงเนี้ยก็คือข้อดีเนาะของการที่แบบ
ใช่
ได้ resource จากอาจารย์ด้วยอ่าโอเค อ่า
แล้วแบบเหมือนถ้าตอนนั้นอาจารย์เขาสอนคอร์สอะไรอยู่แล้วเขามี record ไว้แล้วเขาคิดว่ามันเหมาะกับเราอ่ะอ่าฮะเราก็สามารถแบบเออขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็เป็นข้อดีในการลงเรียนอือหือซึ่งถามว่า6
อืม
ชั่วโมงอ่ะมันก็ดูไม่เยอะแต่ว่าสำหรับเกดอ่ะมันก็คุ้มอยู่ที่เรารู้สึกว่าเออเราได้มาเจออาจารย์แบบอย่างนี้ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออไม่ใช่แบบเหมือนธุรกิจจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
อืม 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 อืมก็โอเคคือพี่ว่าอันเนี้ยดีตรงที่ว่าเราอ่ะได้
อืม
resource เยอะใช่ไหมจากอาจารย์เพราะว่าหนูอาจจะเจอเขาแค่6
อืมใช่
ชั่วโมงก็จริงแต่ว่า
อืม
สิ่งที่หนูไปฝึกเองหลังบ้านอ่ะหรือว่าด้วยตัวเวลาที่หนู self study เองอันเนี้ยก็คือ มันต้องสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองถูกไหมก็ไม่ใช่ทุกคนว่าแบบจะมาเรียนหกแล้วไปสอบแล้วผ่านตามที่เราหวังไว้เพราะพี่รู้สึกว่า
อืม ใช่
ท้ายที่สุดแล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามหรือชั่วโมงในการฝึกส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อืม
เราอะสามารถขอโจทย์เพิ่มเติมหลังจากเราเรียนจบได้แล้วก็มาฝึกเองเลยแล้วนอกจากนั้นเราก็สามารถ
อืม
contact อาจารย์ต่อได้ว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอาจารย์เขาว่างเขาก็จะมาตอบอือหือ
อืมอืมโอเคก็คือเจอออนไลน์ได้ถูกไหมตอนเนี้ย
ค่ะใช่
อืม โอเคทีนี้พูดถึงศูนย์สอบTOEFL ITP เป็นยังไงคือพี่ไม่เคยเข้าไปที่นั่นเนาะเดินทางสะดวกไหมอะไรอย่างนี้
อืม ก็คือ เดินทางสะดวกค่ะติด BTS อือหือแล้วก็
อืม
บรรยากาศก็ คล้ายๆกับสถาบันศึกษาเกดคิดว่าคล้ายๆกับสอบ IELTS เวลาที่เราไปสอบ computer based
อืม
อะฮะมันก็จะเป็นศูนย์สอบแล้วมันก็จะมีเหมือนห้องสอบเล็กๆที่แบบประมาณรอบละประมาณไม่เกิน10 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือใช่มันก็ค่อนข้าง private อยู่ไม่ได้เป็นแบบแล้วก็มันก็ไม่ได้วุ่นวายอือหือ
อืมอืมโอเค
ใช่ แต่ว่าพวกกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้าง เคร่งอยู่แบบเรื่องบัตรประชาชนเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่องอุปกรณ์ที่นำติดตัวเข้าห้องสอบอะไรเงี้ยเกดคิดว่าเขาก็เคร่งพอๆกับศูนย์สอบทั่วๆไปเลยอือหือ
อืมอืมโอเค
ใช่
อืมโอเคพี่คิดว่าอันนี้น่าจะแบบโอเคแล้วเนาะในเรื่องของข้อมูลทั้งการเตรียมตัวการเรียนเสริมแล้วก็การไปสอบ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไหม ไหม
ก็ ก็ต้องฝึก <laughs> ก็คือ
อืม เกดแบ่งเวลายังไงในการฝึกภาษาอังกฤษเอางี้ดีกว่าคือเอออืม
ก็ เกดแบ่งเวลายังไง คือ เกดก็เรียนกับพี่ทูมาสักระยะหนึ่งแล้วช่วงก่อนหน้านี้ที่เกดเตรียมตัวสอบ IELTS คือ เวลาฝึกคือเกดอะพยายาม คือเหมือนกับว่าด้วยความที่เราต้องทำแลบด้วยทำงานวิจัยด้วยคือเราจะต้อง force ตัวเองยังไงให้เราแบ่งเวลาตรงนั้นอะมาทำให้ได้อะฮะ
อืม
ซึ่งวิธีการบังคับจิตใจของตัวเองก็คือเกดอะ พยายามลงเรียนกับพี่ทุสม่ำเสมอเพื่อแบบว่าวันก่อนเรียนนะเกดต้องมีการ practice มีการฝึกอะฮะใช่อันนั้นนะมันจะเป็นการบังคับเกดได้ดีแต่ว่าสำหรับ บางคนน่ะเขาอาจจะแบบมีวินัยในตัวเองอยู่แล้วเขาสามารถแบ่งเวลาได้อะฮะคือถามว่าเกดแบ่งไหมอ่ะเกดก็แบ่งนะแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบเออเราก็อัดตรงนี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องมี meeting หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือการ meeting มันก็เป็นเหมือนการกระตุ้นเราเพราะฉะนั้นอ่ะ การเรียนมันก็เป็นการกระตุ้นเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะก็คือพยายามนัดพี่ทุสม่ำเสมอว่าแบบมันเป็นการบังคับตัวเองว่าก่อนเรียนอ่ะเราต้องมีการฝึกมาทำก่อนทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมเพราะว่าเวลาเจอพี่เนี่ยพี่ก็มักจะถามเนาะว่ามีอัปเดตทำอะไรยังไงมาบ้างใช่ไหมทำในส่วนไหน
ใช่
part ไหนแล้วมีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่าก็จะได้มาคุยมา follow up เพราะว่าเมื่อ จำนวนนักเรียนที่กับพี่อ่ะคือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะก็คือการที่หนูอะไปฝึกในเวลาที่ตัวเองมีหรือต้อง manage ไม่ได้หลังบ้านถูกไหม
ใช่ อือหือ
แล้วเราก็มาเจอกันมาอัปเดตมาคุยในเรื่องของปัญหาหรือว่า skill ที่เราแบบยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักหรือยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือจริงๆอีกอันนึงที่เกดพูดถึงก็คือการรีวิวคำตอบของตัวเองหลังจากทำข้อสอบหรือหลังจากทำแบบฝึกหัดไปแล้วอันเนี้ยก็สำคัญถูกไหม
ดีค่ะ
อืม
เผลอๆสำคัญมากกว่าที่เราทำโจทย์ไปเยอะแค่ไหนอีก
อืมอืม
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะอืม
อืมก็จริงๆเพราะว่าเราต้องรู้แหละว่าเรามี weakness อะไร คือเด็กบางคนอาจจะเลือกที่จะเข้าใจว่ายิ่งทำข้อสอบหลายชุดจะยิ่งทำให้ฉันเก่งขึ้น
อือหือ
ซึ่ง
อืม
มันไม่เสมอไปเนาะเพราะว่าการที่หนูทำข้อสอบอะคือหนูจับเวลา หนูจะใช้เฉพาะ
อืม
skill ที่หนูมีอยู่แล้ว แล้ว master ได้แล้วหรือหมายความว่าที่เรามีและชำนาญใช้บ่อยจนบางครั้งเรา autopilot ทำได้เลย
อือหือ
แต่ถ้าตรงนั้นที่เรามีอะมันน้อยมากๆอะ มันก็ต้องไปหาความรู้หรือทักษะมาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นความรู้ใหม่หรือทักษะใหม่อะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอามาฝึกเอามาใช้ให้ตัวเองแบบ
อืม อืม
ชำนาญมากพอหรือ master จนแบบเรารู้สึกว่า เราแทบจะไม่ต้องมา recall แล้วอะถูกไหมว่าที่ถูกต้องมันคืออะไรเออเพราะฉะนั้น
ใช่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราแบบฝึกได้ efficient ที่สุดเลยนะ จ่ายตังค์ไปสอบเลยค่ะไม่ต้องรอ
เออคือหมายถึงว่าแปลนให้ชัดเจนถูกไหม
จ่ายตังค์ล่วงหน้าไปเลยถ้าเราจะสอบวันนี้ว่าเราจะสอบเดือนนี้แน่ๆจ่ายตังค์ไปเลยนะฮะ
อืม เออ เออเออเออก็เป็นการบังคับตัวเองอีกอย่างหนึ่งถูกไหมอีกวิธีหนึ่ง ได้ลูก
ค่ะ ใช่แต่ก่อนอื่นอะเราต้อง
เออ
plan ก่อนว่าเออเราคิดว่าประมาณเนี้ยเราไหวอะฮะซึ่งโอเคถ้า plan แล้วอะคือยังไงวันนี้เราก็ต้องไปสอบอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นสมัครไปเลยอือหือ
อืมอืมอืมเออการมีแผนที่ชัดเจนมันก็จะช่วยให้เราจัดการตัวเองหรือวางแผนเวลาที่มีอยู่ก่อนสอบได้ดีขึ้นถูกไหม
อืม
เออโอเค
ค่ะ
ได้ก็ยังไงวันนี้พี่ก็ขอบคุณเกดมากๆเนาะลูกเนาะที่แบบเอาเวลามาคุยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การสอบตรงนี้เพราะว่าพี่เองก็ยังไม่ค่อยได้คุยเยอะในเรื่องของ ITP กับคนอื่นแต่ว่าวันนี้ก็จะได้รู้แล้วว่า ITP เนี่ยมีทั้ง paper และคอมพิวเตอร์เนาะ
อืม
ราคาคอมพิวเตอร์ก็จะสูงกว่าหน่อยนึง ถูกไหมคะเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะเรียนเสริมได้ด้วย
ใช่
option ตรงเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนกำลังมองหาเนาะ
อือหือ
โอเคก็เดี๋ยวไว้แบบมีใครมีคำถามอยู่คณะเดียวกับเกดถามได้ถูกไหม
อืม ค่ะใช่มาขอคิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> เหมือนกัน
เออ เออเออ ได้ลูกงั้นขอบคุณเกดมากนะคะสำหรับวันนี้นะลูกนะแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะในเรื่องของทุนให้แบบราบรื่นนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำวิจัยของหนูนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะลูกบ๊ายบายเกดเดี๋ยวไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ